นิเคอิเช้าวันที่หนึ่งครับ เดือนสิบครับ ต้นเดือน เจอกันเช้านี้สวัสดีครับ ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กดติดตามไว้ครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน แนวทางปล่อยหุ้นในกลุ่มครับ ตามนี้ครับ ยันหุ้นดึกครับ ท่านใดที่สนใจก็ ลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างครับ นิเคอิเมื่อวานครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนะครับ รอบเช้าก็ รับไปงามๆสี่แปดครับ ในกลุ่มก็ปรับสูตรเพิ่มนะครับ แต่ หุ้นก็มาสูตรเดิมครับ ตกบ่ายในกลุ่มก็เข้าอีกรอบครับ แต่หุ้นอื่นนั้นค่อนข้างจะไม่ค่อยเท่าไหร่ครับสำหรับเมื่อวาน รอบดึกครับ เมื่อคืนนะครับ บอกสมาชิกแล้วว่า ลงแนวทางหุ้นสามรัฐให้เฉยๆนะครับ ไม่ให้เล่นนะครับ ให้ลงดาวโจนส์ตัวเดียว ก็มาตามคาดครับ ดาวโจนส์มาสามตัวตรงเลยครับ เจ็ดแปดเก้า นะครับ จริงๆแล้วให้เน้นอีกฝั่งครับ ให้เน้น สามหก สามเจ็ด สามเก้า แต่เลขมา เจ็ดแปดเก้า ก็ยังดีครับ สมาชิกตื่นเช้ามาได้เฮครับ ช่องทางติดตามครับในเพจครับ ลองดูครับ เผื่อมีข่าวสารแจ้งเตือนนะครับ ก็แจ้งเตือนทางเพจ ตัวเปิดในเช้านี้ครับ ยังเป็นแดงครับ หนึ่งเก้าห้าหกแปด เปิดลบครับ ตอนนี้หุ้นลบอยู่สามร้อย โอ้โทษทีครับ ลบอยู่สองร้อยสามสิบนะครับ หุ้นก็ยังขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ชุดที่คำนวณได้ครับ สามเก้าศูนย์ ห้าแปดห้า นะครับ วันนี้ ดูท่าแล้วแปดน่าจะมาอีกครับ ก็อย่าลืมแปดแปดแล้วกันครับ ก็สามตัวก็ให้ไม่เยอะครับ ลองวางหกกลับไปครับ หกกับสามกลับครับ ห้าห้าแปดแปด นะครับ ห้าแปดแปด แปดห้าห้า แบบนี้ครับ ลองดู นะครับ เด่นวันนี้ก็คงจะเป็นแปดเหมือนเดิมนะครับ คิดว่าแปดน่าจะมาอีกครับ สำหรับหุ้นนิเคอิในเช้านี้นะครับ วิ่งรูดไปที่แปดครับ ก็ยังไงก็ไปดูตารางหุ้นอีกทีนึงนะครับ ลองศึกษาตารางหุ้นก่อนตัดสินใจนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวทางคำนวณเบื้องต้นจากตัวเปิดนะครับ ความแม่นยำมันก็ไม่ได้เสมอไปครับ วินสามตัวแอดทำให้ตามนี้ครับ สามเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ นะครับ ห้า แปด ห้า ห้า แปด ศูนย์ นะครับ ก็เพิ่มห้าแปดแปดเข้าไปครับเดี๋ยวลืมกันนะครับ วินสองตัวได้ตามนี้ครับ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้า เก้าแปด นะครับ ลองดูครับ ตารางหุ้นครับตารางหุ้นที่หกสิบสามครับมาดูด้านลบครับ ถ้าท่านรูดแปดก็จะได้ตามนี้ครับเป็นชุดเน้นครับ ดูเลขตารางตัดครับนั่นแหละครับเป็นตัวเน้นครับ อีกแถวก็เป็นแถวตัวเปิดนะครับแถวตัวเปิดนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะมาเพราะส่วนมากหุ้นแถวตัวเปิดนี้ไม่น่าจะมานะครับ หรือจะซ้ำรอยหรือจะกันก็แล้วแต่ครับตรงนี้ก็คือทำให้ดูพอเป็นแนวทางนะครับ ลองดูครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ดูคลิปจบก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณมากครับ